ญาติโยมทั้งหลาย เคยไหม ขับรถอยู่ดีๆ ก็มีคนปาดหน้า อาตมาเชื่อว่าหลายคนคงเคยเจอ แล้วตอนนั้นใจเราเป็นอย่างไร หงุดหงิด โกรธ โมโหใช่ไหม อาตมาเองก็เคยเป็น เรื่องมันมีอยู่ว่า วันก่อนอาตมาไปบิณฑบาตเจอคุณป้าท่านหนึ่ง ใส่บาตรเสร็จกำลังจะกลับบ้าน ปรากฏว่ามีรถมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวชน คุณป้าร้องด้วยความตกใจ คนขี่มอเตอร์ไซค์ก็ลงมาต่อว่าคุณป้า หาว่าเดินไม่ระวัง อาตมาเห็นแล้วก็ได้แต่คิด โลกเราวุ่นวายเพราะขาดสิ่งที่เรียกว่า พรหมวิหาร สี่นี่เอง โยมเอ๋ย พรหมวิหาร สี่คืออะไร คือคุณธรรมที่ทำให้ใจเราสงบเย็นเหมือนพรหม มีสี่อย่างคือ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เมตตาคือความปรารถนาดี อยากให้เขามีความสุข กรุณาคือความสงสาร อยากให้เขาพ้นทุกข์ มุทิตาคือความยินดีเมื่อเห็นเขาได้ดี อุเบกขาคือการวางใจเป็นกลาง ไม่ยินดียินร้ายเมื่อเห็นเขารับผลกรรม ลองคิดดูนะ ถ้าคนขี่มอเตอร์ไซค์มีเมตตากรุณา เขาจะลงมาต่อว่าคุณป้าไหม ถ้าคุณป้ามีอุเบกขา คุณป้าจะโกรธตอบไหม ถ้าเราทุกคนมีพรหมวิหาร สี่ โลกเราคงน่าอยู่กว่านี้เยอะ ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย ก่อนที่เราจะโกรธใคร ก่อนที่เราจะตัดสินใคร ลองตั้งสติ แล้วแผ่เมตตาให้เขา แผ่กรุณาให้เขา ยินดีกับเขา แล้ววางใจเป็นกลางเสียก่อน แล้วโยมจะพบว่าใจของเรานั้นสงบเย็นขึ้นมาก วันนี้อาตมาขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ญาติโยมทุกท่านเจริญในธรรม สาธุ